วันนี้ผมก็จะพามาดูสปาร์ค135นะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีประมาณ 2007 2008 ประมาณนั้นนะครับ ผมพามาดูโฉมด้านหน้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ โฉมรอบๆคัน ก็จะประมาณนี้เลย คันนี้จะไม่ใช่สีเดิมนะครับ จะเป็น สีใหม่ สีเดิมๆเลยจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นหน้าเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ก็เกือบแสนโลแล้ว อันนี้ก็ขี่ใช้งานตามบ้านธรรมดา ถ้ามีขี่ไปไกลๆสุดก็ จะเป็น เมืองคอนหวัน ไปกลับประมาณ200โล เมื่อสมัยก่อนผมก็ขี่อยู่ สภาพโดยรวมผมว่าก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่า คือตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แม้กระทั่งแบบขี่ไปแล้วดับกลางทางหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็คือไม่มีปัญหาอะไร ตั้งแต่ซื้อมาเคยซ่อมแค่ ล้างคาบูแค่นั้นแค่รอบเดียวแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็เปลี่ยนพวกล้อซี่ลวดอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ล้อแม็กมันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ส่วนเครื่องยนต์ของมันนะก็จะเป็นเครื่องยนต์ของโฉมแรกจะเป็น สีบอลจะเป็นสีบอลเทาเนาะ ส่วนกรองน้ำมันเครื่องอะตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่เคยยุ่งกับมันเลย ก็เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็คอท่อก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นท่อเดิมจากโรงงาน ท่อเดิมจากโรงงานทั้งใบ จะว่าเดิมหมดมันก็ไม่ใช่ เคยเปลี่ยนเป็นคอท่อเลสแต่ว่าณปัจจุบัน ก็ไม่ได้ใช้ไง ก็พ่อขี่ไปนา จากคอท่อเลสมันก็จะกลายเป็นคอท่อหนิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขี่ใช้งานปกตินะ ก็โอเคเลย กินน้ำมันไม่เยอะ ก็ประหยัดคล้ายๆกับพวกเวฟนั่นแหละ ผมจะพามาดูโช้คนะ โช้คก็เป็นโช้คยามาฮ่าเดิมจากโรงงาน ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยุ่งอะไรเลย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ตั้งแต่ออกมาก็ เป็น10 ปีอะ และผมจะพามาดูส่วนหน้านะ จะพามาดูส่วนของหม้อน้ำ อันนี้หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมๆเลยนะ ยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย อันนี้จะดูสภาพเสื้อแล้วก็แข้งเครื่องนะ แต่สำหรับตอนนี้ ก็คือ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับหล่อเย็นเลยนะ ก็คือไม่มีหล่อเย็นเลยแม้แต่หยดเดียว ก็ให้มันระบายด้วย ลมเอาเพราะว่าหม้อน้ำมันก็ แต่ใบพัดมันยังหมุนอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าในหม้อน้ำอ่ะ มันมีน้ำยาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยเติมหล่อเย็น ส่วนท่อไอเสียของมันผมคิดว่ามันเหมือนของ M Slash นะ ผมว่า M Slash มันออกทีหลังมันต้อง เลียนแบบสปาร์ค135ไปแน่เลยเหมือนกันเป๊ะเดี๋ยวผมจะพามาดูใต้เบาะนะครับ กุญแจเปิดเบาะ จะอยู่ข้างๆตรงนี้ นี่ครับอันนี้เป็นสภาพใต้เบาะ มันหลายปีแล้วเนาะมันก็จะเย็นๆหน่อยนิดนึง ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ เริ่มแล้ว ส่วนถังน้ำมัน ใบเดิม รุ่นนี้มันจะไม่มีที่เก็บของนะเหมือนกับ M Slash เลย มีแค่ ใส่กล่องเครื่องมือกับพรบอะไรได้แค่นั้นนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท เครื่องให้ฟังนะครับ
แม่ก็ไม่เข้าใจ เอานิ้วหรือเป็นเม็ด
กระทืบทีเดียวติดเลย คือแบบทนมากอะ ตั้งแต่ซื้อรถมาก็เคยใช้พวกเวฟ100อีตัวแรกๆอะมันก็ไม่ทนขนาดนี้ แต่พอมาเจอยามาฮ่า รุ่นนี้ปุ๊บ คือแบบโคตรทนแต่ก็ไม่รู้นะมันก็อาจจะขึ้นอยู่ที่คนใช้และก็รักษาด้วยแหละ เสียงเครื่อง ปัจจุบันนี้ก็ใช้งานปกตินะ เพราะพ่อผมขี่ไปไล่ไปนาทุกวันก็โอเคนะ คุ้มราคามากที่ซื้อมา เดี๋ยวดับเครื่องก่อน อันนี้เข็มน้ำมันมันจะตายแล้วนะแต่ส่วนเข็มไมล์ยังใช้งานได้ปกติสัญญาณไฟก็ยังขึ้นสัญญาณเกียร์อะไรต่างๆก็ยังขึ้นนะ ดับเครื่อง จะมีสวิตช์ด้วยนะแต่มันไม่ใช่สวิตช์สตาร์ทมือนะเป็นสวิตช์ไฟเปิดปิด อันนี้จะเป็นรุ่นปู่นะ และส่วนอันนี้ ก็จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ